สวัสดีคร
คั่ะ
บ นี่เดือนนี้มันเดือนสิงหาคมครับ ใกล้วันแม่แล้ว พ่อกับเฌอแตมก็เลยจะเซอร์ไพรส์แม่ มีของขวัญมาให้แม่อยู่ชิ้นหนึ่ง <laughs> เฌอแตมว่าแม่จะเซอร์ไพรส์ไหม
น่าจะ
น่าจะเซอร์ไพรส์นะ พ่อไปหาซื้อมาเพราะอยากให้แม่ออกกำลังกายครับนี่มันคืออันนี้ครับ Globber นะครับ เป็นสกูตเตอร์ที่เฌอแตมมีอยู่แล้วอันนึงนี่เดี๋ยวพ่อกับเฌอแตมจะเอาออกไปให้แม่กัน
แต่ของชิต้าเป็นสีอะไร
ดูซิว่าแม่จะเป็นยังไง ของเฌอแตมเป็นสีอะไรล่ะคะ สีอะไร
ฟ้า
สีฟ้าของเฌอแตมเป็นสีฟ้าของแม่นี่พ่อเลือกมาให้นี่เลยครับ สีชมพู เดี๋ยวเอาออกไปให้แม่ดูกันว่า
เชขอไปร้องเพลง
เป็นไง
Frozen กันค่ะ
เฌอแตมจะไปร้องเพลง Frozen อ่ะแม่อยู่ไหนอะ
แม่ที่ไหน แม่อยู่นั่น
นี่ไงแม่อยู่นั่นไง เปิดประตูมาแล้วเอาเฌอแตมเปิดประตูเลย เปิดประตู บอกว่าเฌอแตมมีของขวัญวันแม่มาให้ค่ะ
ไม่ได้หรอกนะแม่ให้ค่ะ
ฮะอะไรนะ
จะมีของขวัญวันแม่มาให้ค่ะ
ฮะของขวัญวันแม่ โอ้
นี
ย
่
สกูตเตอร์
สกูตเตอร์
แล้วเราจะเล่นได้เหรอ
แม่ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายพ่อก็เลยซื้อมาให้แม่ออกกำลังกายบ้างไม่งั้นก็อ้วนกองอยู่ที่บ้านเงี้ย
โอ้ยเดือนแม่มาทำร้ายจิตใจด้วยคำว่าอ้วน
อันนี้รับน้ำหนักได้ถึง 1,000 กิโลนะครับ
เฮ้ย
100 กิโลเพราะแม่นี่อีกเฉียดเฉียดอีกกิโลนึงก็จะ100อยู่แล้วพ่อก็เลยเลือกมาให้
ไม่จริง ไม่จริงยังไม่ถึง
เดี๋ยวลองมาประกอบให้แม่เล่นดูว่าแม่จะเล่นได้ไหมพ่อซื้อมาพ่อก็ไม่รู้แม่จะเล่นได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูก่อน
เฮ้ย มันรับได้ถึง100 กิโลจริงๆนะไม่เคยคิดว่าจะมาเล่นสกูตเตอร์กันตอนนี้นะแต่ก็ดีได้เล่นกับเฌอแตมนะโอ้ยขอบคุณสีชมพูเปล่าสีตามกล่องเลยเปล่า
สีชมพู
เอ้ย อ๋อนี่เขาบอกสำหรับเด็กตั้งแต่6 ขวบขึ้นไปนะรับน้ำหนักได้ถึง100
แม่
กิโล
ประกอบไม่ยากนะครับเดี๋ยวพาแม่ลองออกไปเล่นข้างนอก ดูความมั่นใจของแม่ปูเป้เป็นไงครับ
โหยไม่มั่นแม่ไม่เคยเล่นเลยเคยไปเล่นโรลเลอร์เบลดก็ล้มแล้วล้มอีกจำได้ไหมอ่ะมาแล้ว
นี่ดูมีของเฌอแตมด้วยนะครับนี่
นี่ตัวนะคะ
โอ้
เดนเป
โหเฌอแตมซิ่งเก่งมากเฌอแตมเล่นเป็นแล้วดูแม่ปูเป้ดีกว่า
นี่เฌอแตมเขามาสอนแม่นะว่าเวลาเบรกให้เหยียบข้างหลังใช่ไหมนี่มันรับน้ำหนักเราได้แน่นะ
ดูชะดำทำนะดูท่าแบบนี้
รับได้สิอันนี้แบบว่าสินค้าจากฝรั่งเศสเลยนะครับอันนี้
ดูท่าแบบคุยกันละ
อุ้ยกระรอกวิ่งอยู่ข้างบนสายไฟ
เดี๋ยว
นี่ดูแต่ทำแบบนี้ได้นะ
โอ้โห
โอเคโอเคโอเคไปทางนู้นนะลูกไป มาอุ้ยไม่เคยเล่นเลยกลัว
นี่แม่ปูเป้ขึ้นครั้งแรกเลยนะ
โอ้ยขี่จักรยานแม่ยังไม่เคยรอดเลยกลัวจะไปเสยกล้องนี่แหละ
ต้องถามแม่ปูเป้ก่อนว่าหนักกี่กิโลตอนเนี้ย
บ้าเขาไม่บอกน้ำหนักผู้หญิงออกสื่อกันหรอกโอ้ยมันจะไปไหมอ่ะ ไม่
ก็ค่อยๆถลายมาสิ
อันนี้มัน 2 ล้ออ่ะเอ้ยเอ้ย
นี่เฌอแตมไปแล้ว แม่ปูเป้ทำไมเกรงขนาดนั้นนะ
เฮ้ยเฮ้ยชักเก่งแล้วแม่จะสนุก
ค่อยๆมา
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่
แม่ทำเดี๋ยวชะตา
อันนี้ระดับที่เท่าไหร่แล้วระดับลองดูซิขึ้นไปอีกได้ไหม
เขาแบบได้ 3ระดับเมื่อกี้เราดูอ๋อนี่คือขึ้นแล้วไง
อ๋อ 3 ระดับ1 2 3อันนี้สุดแล้ว
โอเค เฮ้ยง่ายง่ายง่ายไม่มีวี่แววว่าจะล้ม เอาแล้วนะแม่จะซิ่งอะนะหลบทางให้ขาใหญ่หน่อย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พอเร็วเรากลัว เฮ้ยแต่เมื่อกี้แบบไม่เร็วมันได้อยู่นะ
คือเนี่ยรับน้ำหนักแม่ได้นี่ถือว่าโอเคมากเลยนะเพราะว่าสินค้าคุณภาพจากฝรั่งเศส ได้รับการรับรองนะครับตัวนี้
แม่กี้ชิรามทำแบบเดียวอ่ะแม่กี้ชิรามไปทางไหนแม่
ฮะ
แม่กี้ชิรามไปทางไหนเด้อมาแบบ
เหรอ
แล้วยังไงอ่ะให้แม่ทำกันบ้างเหรอ
ตัวสกูตเตอร์นี่พ่อซื้อมาจากร้าน kidzuka นะครับ Mega Banga ชั้น 2 เหมือนกับของเฌอแตมเลยอ่ะก็คือมีทั้งรุ่นแม่กับรุ่นเฌอแตมเนี่ย โอ้โห
เหินหน้า
ยกล้อเห็นเปล่า
หนึ่ง ไอ้แต่เราแต่นี่ก็สนุกสนานเฮ้ยเฮ้ย เลี้ยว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 
เออใช่แต่ตัวเนี้ยหมุนเลี้ยวได้
ของแชมป์เดียวไม่ได้เหรอ
ของเฌอแตมใช้บิด ใช้โยกแต่ตัวนี้หมุน
ชุบแนบเลยเป็นไง
โหดูแม่
ว้า ว คล่องแล้ว
เริ่มคล่องแล้วเริ่มคล่องแล้ว
ขี่สกูตเตอร์ไปซื้อน้ำปลาได้แล้ว
ฉันต้องขอฉันต้องสักก่อน
ดูของเฌอแตมสักก่อนเฌอแตมทำอะไร
เอาว่านะ โอ้โห
โอ้โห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 
โอ้โห
พอซิ่งตามเฌอแตมไป
เอาเสร็จแล้วเสร็จแล้วแล้วแม่ล่ะแม่ใช้อะไรล่ะทีเนี้ย อ่ะสองคนขี่มาทางนี้พร้อมกันเฌอแตมรอพ่อกัน
ไป ขี่ไป
มา พ่อเหมือนนินจาเต่าเลย
ใครชนะ
เฌอแตมชนะ
ทำไมอะโยกลัวเหรอ
สนุกดี อันนี้เด็กๆซื้อมาให้พ่อกับแม่เล่นได้นะครับที่ร้าน kidzuka แล้วช่วง
เด็กๆไปซื้อพ่อกับแม่เล่นได้เล่นด้วยกันใช่ไหม
เล่นด้วยกันจะได้เล่นด้วยกันแล้วก็ช่วงวันแม่เนี่ยช่วงเดือนนี้สิงหาคมเขาลดราคาด้วยนะพ่อถึงได้ไปสอยมาเนี่ย
รถยังไงคะรุ่นไหนอะ
ลดทั้งสองรุ่นเลยครับรุ่นแม่ปูเป้กับรุ่นเฌอแตมเนี่ยลด 10% นะครับ
อ๋อ
น่าสอยมาก
คุณพ่อเลยไปสอยมาให้แม่เลย
สอยมาให้แม่หนึ่งอัน
จริงๆคุณพ่อน่าจะสอยสีฟ้าของตัวเองมาอีกอันนะมาขี่สามคน
เดี๋ยวพ่อว่าจะไปสอยอีกอันหนึ่ง
ใช่
3 คนเลยอ๋อ
เอาเสร็จแล้วแม่โดนแย่งแล้วค่ะแม่โดนแย่งแล้ว
โหเฌอแตมเล่นท่าโอ้โห
โอ้โห ถ้าหมูร่าเริง
<laughs> นี่
ถ้าหมูร่าเริงเอาไปเฌอแตมขี่แบงหนูด้วยกันคู่กันหน่อยสิเร็ว
มาแล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้ว
เก่งแล้วเห็นไหมนี่ไม่มีกลัวนี่
แล้วก็หยุด
เฮ้ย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 
เร็วมาก
ล้มเหรอ
นั่งพักมั้ง เสียหลักอ่ะ
เสียหลักเล็กน้อย
คือเมื่อกี้นี้แบบว่าสปินปิ้วแรงไปหน่อยนะมันหักโค้งมาโอ้ยโชคดีนะที่มีไขมันที่ก้นเยอะอะเลยแบบว่าได้อยู่ไม่เข็ดเอาอีกเอาอีก
เออสนุกดี
นี่
โอ้โหโอ้โห
แม่
ของเฌอแตมมี3ล้อนะครับของแม่มี2ล้อ
ใช่มันยากกว่า
ไม่กี่ชาลงไม่กี่ เราอยู่ล้อ
มันยากกว่าใครสนใจนะไปซื้อกันมาเล่นเข้าแก๊งส
ยกล้อด้วยเหรอ
ยกล้อแบบนี้เหรอ
กูตเตอร์กัน ของเฌอแตมมีหัวยูนิคอร์นเดี๋ยวแม่จะหาอะไรมาใส่ตรงนี้ตะกร้าจ่ายตลาดไหมหรืออะไรมาห้อยน่ารักน่ารักอะแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้พ่อโยเยน้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็อินสตาแกรมแม่ปูเป้นะที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่องนี้นะวันนี้แม่กับเฌอแตมกับคุณพ่อไปก่อนนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบายบาย
ย ไปซิ่งต่อเฮ้ยฟิว
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ